สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูณเด่นอีกเช่นเคยนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับวันนี้ก็ยังคงเป็นวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมซึ่งครูณเด่นมาสอนคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้น ป.สอง นั่นเองครับวันนี้ครูณเด่นมาสอนในหัวข้อของแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสองทีละห้าแล้วก็ทีละหนึ่งร้อยนั่นเองถ้านักเรียนอยากเรียนกับครูณเด่นแล้วนะครับให้นักเรียนหยิบหนังสือของอักษรคณิตศาสตร์ ป.สอง เล่มหนึ่งครับแล้วก็เปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยหกนั่นเองไหนถ้าเรียนเปิดแล้วนักเรียนจะเจอหน้าตาแบบนี้นั่นเองครับนะใครเปิดแล้วบ้างโอ้โหนี่หลายคนยังไม่หยิบออกจากกระเป๋ารีบเลยนะครับโอเคถ้านักเรียนเปิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้ถ้าใครยังจำได้เอ๊ะครั้งก่อนครูเน่นสอนเรื่องอะไรนะเป็นการเพิ่มใช่ไหมเอ่ยโอเคนะเรานักเรียนเคยเรียนตัวที่มันเพิ่มขึ้นทีละสอง ห้าแล้วก็หนึ่งร้อยไปแล้วนะครับครั้งนี้นักเรียนมาเรียนที่มันลดลงบ้างอ่ะลองมาดูสิครับวันนี้นะครูเด่นขอเริ่มจากข้อนี้กันเลยมาดูครับสามร้อยสิบครับไปเป็นสามร้อยตัวนี้อ่ะมาดูสามร้อยสิบไปเป็นสามร้อยแปด สามร้อยหก สามร้อยสี่และตัวในตัวเลขในลำดับถัดไปจะเป็นเท่าไหร่เอ้นักเรียนลองสังเกตนะครับถ้าใครยังจำที่ครูเด่นสอนได้นะครูเด่นบอกว่าอะไรนะมันมีลดลงทีละสอง ห้าแล้วก็หนึ่งร้อยถูกไหมครับดังนั้นนักเรียนต้องดูหลักก่อนนี่มีหลักหน่วยกับหลักร้อยนั่นเองโอเคไหมซึ่งถ้าเรียนสังเกตนะข้อนี้นะครับดูที่ครูณเด่นสอนเลย นี่นักเรียนจะเห็นครับว่าหลักหน่วยของเขาคือเลขศูนย์ครับหลักหน่วยคือเลขแปดหลักหน่วยคือเลขหกและหลักหน่วยคือเลขสี่ดังนั้นหมายความว่าหลักไหนเปลี่ยนไปครับหลักหน่วยนั่นเองเก่งมากถ้าหลักหน่วยเปลี่ยนไปเอ๊ะมันก็ต้องมีลดลงสองแบบใช่ไหมคะครูใช่ครับนักเรียนเก่งมากก็คือไม่ลดลงทีละสองก็ลดลงทีละห้าโอเคไหมแต่ถ้ามันลดลงทีละหนึ่งร้อยหมายความว่าตัวเลขในหลักร้อยของเขาต้องเปลี่ยนไปนั่นเองโอเคนะครับดังนั้นลองมาดูครับข้อนี้หลักหน่วยเปลี่ยนไปดังนั้นหมายความว่าไม่ลดลงทีละสองก็ลดลงทีละห้ามาดูครับจากหนึ่งร้อยสิบนักเรียนก็นับลดครับโอเคนะสามร้อยสิบเป็นสามร้อยเก้า สามร้อยแปดนั่นเองซึ่งลดลงเท่าไหร่ครับนักเรียนลดลงสองดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าลบด้วยสองซึ่งจะได้สามร้อยแปดนั่นเองหรือทำนองเดียวกันนักเรียนสามารถดูย้อนก็ได้ครับนี่จากสามร้อยแปดนักเรียนดูย้อนฝั่งนี้นักเรียนก็ต้องบวกเพิ่มอีกสองถึงจะกลายเป็นสามร้อยสิบถูกไหมแต่วันนี้ครูเรียนสอนแบบลดนะครับโอเคนะดังนั้นต้องเป็นการลบออกครับมาดู ดังนั้นเมื่อกี้ทราบแล้วนะลดลงสองตรงนี้ครับจากสามร้อยแปดลดลงสองก็เหลือสามร้อยหกและตัวนี้ก็เหมือนกันครับจากสามร้อยหกลดลงสองเหลือสามร้อยสี่นั่นเองไหนนักเรียนลองตอบครูนักเรียนให้ชื่นใจสิครับว่าตัวเลขตัวต่อไปเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่นะก็น่าจะลดลงทีละสองเหมือนกันใช่ไหมครับดังนับเลยสามร้อยสี่ลดลงนะลดลงเป็นสามร้อยสาม สามร้อยสองนั่นเองเก่งมากโอ้โห ไม่ได้บอกว่าง่ายค่ะครูใช่ครับนักเรียนโอเคไหมดังนั้นจำนวนนี้น่าจะเป็นสามร้อยสองนั่นเองครับโอเคนะซึ่งตรงนี้เขาก็อธิบายมาแล้วนะครับซึ่งเมื่อกี้ครูได้อธิบายไปหมดเรียบร้อยแล้วเนาะดังนั้นขอสรุปนิดนึงครับว่า ดังนั้นเนี่ยสามร้อยสิบไปเป็นสามร้อยแปดครับไปเป็นสามร้อยหกแล้วก็ไปเป็นสามร้อยสี่พวกนี้เป็นรูปแบบของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันโดยไฮไลท์นิดนึงครับนักเรียน โดยยังไงนะลดลงทีละสองนั่นเองซึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเขาจะลดลงทีละสอง สอง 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 สองไปเรื่อยๆโอเคไหมครับเดี๋ยวนักเรียนก็นั่งไล่ดูว่าจำนวนถัดไปนั้นมันคือจำนวนเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ครูเขียนให้ดูแล้วก็คือสามร้อยสองนั่นเองเก่งมากโอ้โห มาดูโอเคนะครับดังนั้นไม่น่าจะยากเท่าไหร่เพราะนักเรียนเรียนเรื่องการเพิ่มขึ้นไปแล้วนะวันนี้เป็นการลดลงครับไม่ยากอ่ะงั้นครูเล่นขอตัวอย่างนิดนึงได้ไหมเอ่ยอ๋อได้ใช่ไหมครับโอเคงั้นมาเริ่มกันกับตัวอย่างที่เจ็ดครับมาดู ข้อนี้ตัวอย่างที่เจ็ดนะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเติมตัวเลขแสดงจำนวนที่หายไปให้ถูกต้องดังนั้นเอ๊ะครูเล่นสอนยังไงนะตัวเลขที่หายไปสอนยังไงนะเอ๊ะให้ดูก่อนว่าตัวเลขในหลักหน่วยหรือว่าหลักร้อยของเขาที่เปลี่ยนไปนักเรียนลองสังเกตครับ หลักหน่วยคือเลขหกหลักหน่วยคือเลขสี่เอ๊ะได้ดูสองตัวแค่นี้ก็พอครับจำนวนตัวเลขตัวเลขในหลักหน่วยนะครับเป็นไงเปลี่ยนไปนั่นเองแสดงว่าถ้าตัวเลขในหลักหน่วยเปลี่ยนไปเขาต้องไม่ลดลงทีละสองก็ลดลงทีละห้าใช่ไหมเอ่ยลองดูสิครับไหนช่วยครูเรียนตอบหน่อยนะ จากสี่ร้อยสามสิบหกนะครับไปเป็นสี่ร้อยสามสิบสี่เอ๊ยยังไงนะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับลดลงทีละสองเก่งมากโอเคนะและดังนั้นตัวต่อไปก็ควรจะลดลงทีละสองเหมือนกันจากสี่ร้อยสามสิบสี่นักเรียนนับลดครับสี่ร้อยสามสิบสาม สี่ร้อยสามสิบสองนั่นเองงั้น ครูได้ทราบแล้วถูกไหมครับว่าจำนวนตัวเลขต่อไปเนี่ยคือเท่าไหร่นะสี่ร้อยสามสิบสองนั่นเองครูณเด่นก็เขียนไว้ครับ ว่าตัวนี้เป็นสี่ร้อยสามสิบสอง และจำนวนถัดไปก็ควรจะลดลงอีกสองเหมือนกันดังนั้นจากสี่ร้อยสามสิบสองลดครับเหลือสี่ร้อยสามสิบเอ็ด สี่ร้อยสามสิบนั่นเอง เดี๋ยวนักเรียนใส่ไปครับ และถ้านักเรียนคิดถูกต้องเนี่ยนักเรียนก็ดูตัวนี้เลยครับมันจะต้องลดลงทีละสองเหมือนกันดังนั้นจากสี่ร้อยสามสิบลดลงไปสองก็จะเหลือสี่ร้อยยี่สิบแปดซึ่งถูกต้องไหมเอ่ยถูกต้องนั่นเองถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่านักเรียนมั่นใจได้แล้วครับว่าเราทำเป็นไงถูกต้องแล้วเก่งมากโอเค งั้นไม่น่ายากนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวนักเรียนสรุปนิดนึงครับว่า ตัวเลขเนี่ยสี่ร้อยสามสิบหก สี่ร้อยสามสิบสี่ไปเรื่อยๆจนถึงสี่ร้อยยี่สิบแปดครับ เป็นแบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์โดยเป็นไงเพิ่มหรือลดครับลดลงทีละสองนั่นเองเก่งมากโอ้โห ดูครับ ดังนั้นตัวเลขในลำดับถัดไปก็คือเป็นสี่ร้อยสามสิบสองกับสี่ร้อยสามสิบนั่นเองโอเคนะซึ่งตรงนี้ครูณเด่นสอนไปแล้วนะครับเมื่อกี้งั้นขอไปต่ออีกสักนิดนึงได้ไหม ได้เนอะโอเคไปดูครับ ดังนั้นขอตัวอย่างที่แปดครับนักเรียนมาดูตัวอย่างที่แปดเป็นอืมจะบอกว่าเป็นเพื่อนก็ไม่ได้เนอะเออเป็นลูกศิษย์ครูณเด่นนิดนึงนะครับโอเคมาดูครับตัวอย่างที่แปดเหมือนเดิมครับนักเรียนเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเติมตัวเลขแสดงจำนวนที่หายไปให้ถูกต้อง ดังนั้นนักเรียนต้องทราบก่อนเลยว่าเขาเป็นการลดลงทีละสองทีละห้าหรือว่าทีละหนึ่งร้อยนั่นเองไหนลองตอบครูณเด่นสิครับ เฮ้ย ข้อนี้ตอบไม่ได้ค่ะครูเพราะอะไรครับนักเรียนมันไม่มีตัวเลขสองตัวที่อยู่ติดกันนักเรียนเห็นไหม เอาแล้วถ้าไม่มีตัวเลขสองตัวที่อยู่ติดกันแบบนี้นักเรียนจะมีวิธีทำไงดีครับดูเหมือนที่ครูณเด่นสอนเลยครับก็คือให้ดูตัวเลขในหลักหน่วยหรือว่าตัวเลขในหลักร้อยก่อนว่าตัวเลขในหลักใดที่เปลี่ยนไปนั่นเองครับซึ่งมาดู หลักหน่วยเป็นศูนย์ครับตัวนี้หลักหน่วยเป็นหกเอาแล้วหลักหน่วยเป็นไงครับหลักหน่วยเปลี่ยนนั่นเองครับโอ้โหเห็นไหม ดังนั้นถ้าหลักหน่วยเปลี่ยนหมายความว่ายังไงนะ มันควรจะลดลงทีละสองหรือว่าทีละห้าดังนั้นนักเรียนลองดูครับ ข้อนี้ถ้าครูเล่นขอครูเล่นคิดว่ามันลดลงน่าจะทีละห้านะสมมุตินะสมมุตินะครับถ้าครูบอกว่ามันลดลงทีละห้าจากเดิมสองร้อยสิบครับลดลงไปห้าเหลือเท่าไหร่นะ เหลือสองร้อยห้าซึ่งนักเรียนสังเกตครับจากสองร้อยห้าไปเป็นสองร้อยหกมันลดลงอีกไหมไม่ครับมันเพิ่มขึ้นแสดงว่าข้อนี้เขาได้ลดลงทีละห้าไหมครับไม่ใช่นะเออเดี๋ยวนักเรียนจะเห็นแล้วว่าไม่ใช่ลดลงทีละห้าค่ะครูดังนั้นเหลือตัวเดียวแล้วครับก็คือต้องลดลงทีละสองเก่งมากโอ้โห ดังนั้นช่วยครูนักเรียนตอบนิดนึงครับจากสองร้อยสิบลดลงทีละสองดังนั้นถ้าเป็นการลดลงเนี่ยครูนักเรียนก็จะเขียนเป็นการลบออกนะครับดังนั้นลบออกไปสองจะเหลือเท่าไหร่ครับสองร้อยแปดโอ้โหน่ารักมากเชิบ จำนวนต่อไปก็ควรจะลดลงทีละสองดังนั้นลบออกสองเหมือนเดิมครับจากสองร้อยแปดลดไปสองครับนักเรียนเหลือสองร้อยเจ็ดแล้วก็สองร้อยหกนั่นเองถูกต้อง นักเรียนดูตัวเลขในลำดับถัดไปได้เลย ซึ่งสองร้อยหกลดลงอีกสองเหลือ สองร้อยสี่นั่นเองครับโอ้โหเก่งมากและจำนวนสุดท้ายครับจากสองร้อยสี่ลดลงสองก็กลายเป็นสองร้อยสองนั่นเองเห็นไหมและนักเรียนเริ่มมั่นใจได้แล้วนะว่าสิ่งที่เราทำมานั้นถูกต้องนั่นเองครับโอเค งั้นสรุปนิดนึงครับว่าข้อนี้เป็นความสัมพันธ์แบบลดลงทีละสองนั่นเอง ได้นะครับโอเคนะซึ่งจำนวนตัวเลขที่หายไปครูณเด่นก็เติมให้นักเรียนไปแล้วก็คืออะไรบ้างนะสองร้อยแปดกับสองร้อยสี่นั่นเองครับทันไหมเอ่ยคนไหนทันยกมือขึ้นแล้วหมุนไม่ใช่โอเคนะยกมือสูงๆโอเคนั้นตอนนี้นักเรียนได้แล้วเนาะโอ้โหข้างหลังยกสูงมากเป็นไงครับง่ายไหมง่ายเนาะโอเคถ้าง่ายงั้นอย่าลืมนักเรียนก็เขียนตอบให้เรียบร้อยครับว่าจำนวนตัวเลขที่หายไปนั้นคือสองร้อยแปดและก็สองร้อยสี่นั่นเองครับโอเคเนาะ ดังนั้นเมื่อกี้เนี่ยครูเด่นสอนเรื่องการลดลงทีละสองไปแล้วถูกไหมครับทีนี้มาดูอีกแบบหนึ่งบ้างเป็นการลดลงทีละห้าโอเคนะมาดู ดังนั้นหมายความว่ายังไงครับนักเรียนลดลงทีละห้าก็หมายความว่าค่าของเขาจะต้องลดลงเท่าเท่ากันทั้งหมดก็คือลดลงทีละห้าทุกตัวนะครับย้ำว่าทุกตัวนะลองมาดูครับ จากเดิม จำนวนแรกของเขาคือห้าร้อยเอ็ดครับนักเรียนแล้วก็เป็นสี่ร้อยเก้าสิบหกเป็นสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดเอ๊ะตัวนี้ควรจะเป็นตัวเลขยังไงนะเขาบอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบลดลงทีละห้าดังนั้นนักเรียนนับลดเลยครับจากห้าร้อยเอ็ดครับเหลือห้าร้อยเหลือสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบแปด สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สี่ร้อยเก้าสิบหกนั่นเองซึ่งถูกไหม ถูกต้องนั่นเองครับดังนั้นเมื่อนักเรียนมั่นใจแบบนี้แล้วนักเรียนไม่ต้องไปตรวจสอบทุกตัวก็ได้นะครับโอเคนะ ซึ่งครูได้ย้ำไปแล้วว่าของนักเรียนชั้นป .สอง เนี่ยเวลาลดลงจะลดลงเท่าเท่ากันครับ ดังนั้นนักเรียนสามารถหาตัวเลขที่หายไปได้แบบนี้เลยครับ จากสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดนักเรียนต้องนับลดไปอีกเท่าไหร่ครับลดไปอีกห้าก็คือเป็นลบห้านะครับดังนั้นช่วยครูเด่นนับนิดนึงครับสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วนับลดนะเหลือสี่ร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยแปดสิบเก้า สี่ร้อยแปดสิบแปด สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดและสี่ร้อยแปดสิบหกนั่นเองดังนั้นหมายความว่าเจ้าจำนวนตัวนี้ก็น่าจะเป็นสี่ร้อยแปดสิบหกนั่นเองครับซึ่งถ้านักเรียนได้จำนวนที่หายไปแล้วอย่าลืมตรวจสอบคำตอบด้วยว่ามันถูกหรือเปล่านะ ถ้าตัวนี้ลดไปห้าแสดงว่าเจ้าตัวสุดท้ายตัวนี้ก็ต้องลดลงห้าเหมือนกันครับ นักเรียนก็นับลดจากสี่ร้อยแปดสิบหกครับลดไปห้าจะเหลือสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดซึ่งถูกต้องไหมโอ้โหน่ารักมากถูกต้องนั่นเองครับดังนั้นเป็นไงเอ่ยไม่ยากใช่ไหมครับซึ่งเจ้าตัวนี้นักเรียนอาจจะไม่ต้องไปดูก็ได้นะครับไม่ต้องเสียเวลาก็ได้โอเคเนาะ หรือใครจะดูก็ไม่แปลกครับเพื่อเป็นการเออตอกย้ำว่านักเรียนเนี่ยทำถูกต้องแล้วนั่นเองมาดูครับดังนั้นอย่าลืมสรุปนิดนึงนะครูเด่น ดังนั้นห้าร้อยเอ็ด สี่ร้อยเก้าสิบหก สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดไปเรื่อยๆจนถึงสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดครับเป็นรูปแบบของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันโดยลดลงทีละห้านั่นเองซึ่งจำนวนถัดไปของสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดก็จะกลายเป็น สี่ร้อยแปดสิบหก นั่นเองครับทันไหมเอ่ยทันเนอะโอเคงั้นถ้าเรียนทันแล้ว เมื่อกี้ไหนทบทวนนิดนึงสิครูเล่นสอนลดลงทีละสองลดลงทีละห้าไปแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวครูเล่นไปต่ออีกสักนิดนึงได้ไหมครับได้ไหมไหนใครบอกว่าได้ยกมือครับโอ้โหนี่น่ารักมากโอเคนะงั้นไปดูครับ เป็นตัวอย่างที่เก้าครับนักเรียนนี่ใครช่วยครูเล่นดูตัวอย่างไปด้วยนะครับจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับครูณเด่นนั่นเองมาดูครับตัวอย่างที่เก้า เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเติมตัวเลขแสดงจำนวนที่หายไปให้ถูกต้องเหมือนเดิมเลยครับแต่ข้อนี้เขาหายไปกี่ตัวครับนักเรียนหายไปสองตัวเอาแล้วดังนั้นนักเรียนต้องช่วยครูณเด่นดูก่อนครับว่าข้อนี้เป็นการลดลงทีละเท่าไหร่นะ แต่ถ้านักเรียนยังจำหัวข้อได้หัวข้อนี้ครูสอนลดลงทีละห้าแล้วถูกไหมครับดังนั้นเจ้าตัวนี้ก็น่าจะลดลงทีละห้าด้วยไหนลองตรวจสอบสิครับว่าใช่หรือเปล่านะ จากเจ็ดร้อยเก้าสิบสองนับลดไปห้าครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เจ็ดร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เจ็ดร้อยแปดสิบแปดและเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดนั่นเองครับโอเคนะดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่าเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดซึ่งเป็นจริงไหมเป็นจริงลดลงทีละเท่าไหร่ครับทีละห้านั่นเองแน่นอนครับนักเรียนตอบครูณเด่นได้แล้วใช่ไหมเอ่ยว่าจำนวนที่หายไปตัวนี้คือเท่าไหร่นะไหนใครอยากตอบครูเด่นครับโอ้โหมีคนตอบมาแล้วนะสี่ร้อยเท่าไหร่ครับนักเรียนตอบครูเด่นมา สี่ร้อยแปดสิบสองนั่นเองอ่ะเดี๋ยวครูเด่นลองตรวจให้ดูนะครับว่าที่นักเรียนตอบมาเนี่ยใช่หรือเปล่า ดังนั้นเจ้าตัวนี้ก็น่าจะลดลงห้าด้วยถูกไหมครับจากเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดลดลงห้าครับนักเรียนเหลือเจ็ดร้อยแปดสิบหก เจ็ดร้อยแปดสิบห้า เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เจ็ดร้อยแปดสิบสามและเจ็ดร้อยแปดสิบสองนั่นเองซึ่งนักเรียนสังเกต เจ้าตัวเลขที่นักเรียนตอบครูณเด่นมาเมื่อกี้เป็นไงครับถูกต้องไหมถูกต้องแล้วนั่นเองครับดังนั้นครูณเด่นขอเขียนไปเลยนะว่าตัวนี้คือเจ็ดร้อยแปดสิบสองนั่นเอง และตัวต่อไปครับที่หายไปก็ต้องลดลงอีกห้าเหมือนกันครับดังนั้นจากเจ็ดร้อยแปดสิบสองลดลงห้านักเรียนนับลดนะครับเหลือเท่าไหร่นะเหลือนับครับเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด เจ็ดร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดและเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนั่นเองโอ้โห งั้นครูเล่นขอใส่นะครับ แสดงว่าเป็นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะซึ่งนักเรียนสามารถตรวจสอบคำตอบกับตัวต่อไปได้ครับ ตัวนี้ก็น่าจะลดลงทีละห้าเหมือนกันครับซึ่งจากเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับลดลงห้าเหลือเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองซึ่งถูกต้องไหมครับถูกต้องแล้วนั่นเองเป็นไงเห็นไหมครับว่าไม่ได้ยากเลยใช่ไหมเอ่ยดังนั้นถ้ามันไม่ได้ยากนะครับ นักเรียนก็เขียนสรุปนิดนึงครับว่า จำนวนต่อไปจากเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดร้อยแปดสิบสองนั่นเองครับและจำนวนต่อจากเจ็ดร้อยแปดสิบสองก็จะกลายเป็นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนั่นเองโอ้โห เป็นไงไม่ได้ยากถูกไหมครับงั้นครูเน้นขอตัวอย่างสุดท้ายครับสำหรับหน้านี้นะมาดูตัวอย่างที่สิบครับผม เหมือนเดิมเลยครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเติมตัวเลขที่หายไปนั่นเองครับมาดู แน่นอนว่านักเรียนทำลดลงทีละห้าครับเจ้าตัวนี้ก็น่าจะลดลงทีละห้าถูกไหมเอ่ยดังนั้นนักเรียนช่วยลบเลขให้ครูนิดนึงครับจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าครับลดลงทีละห้าเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ และตัวเลขในลำดับถัดไปครับก็ต้องลดลงทีละห้าจะเหลือเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ลดลงไปห้าเหลือโอ้โหน่ารักมากนักเรียนตอบมาว่าหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ถูกไหมครับถ้านักเรียนอยากรู้ว่าถูกหรือเปล่านักเรียนก็ตรวจคำตอบจากเจ้าตัวถัดไปนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็น่าจะลดลงทีละห้าด้วยถูกไม่ถูกดังนั้นลองมาดูครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าลดลงไปห้าเหลือหนึ่งร้อยหกสิบสี่ซึ่งถูกต้องไหมครับถูกต้องแล้วนั่นเองเป็นไงไม่ได้ยากเนาะโอเคเมื่อนักเรียนทราบเจ้าจำนวนที่หายไปหมดแล้วนะครับแล้วนักเรียนก็ตรวจสอบแล้วด้วยว่าตัวเลขที่นักเรียนใส่ไปเมื่อกี้นั้นอ่ะมันถูกต้องแล้วนักเรียนอย่าลืมเขียนตอบให้เรียบร้อยครับว่า จำนวนต่อจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ครับและตัวถัดไปก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้านั่นเองโอเคนะซึ่งก็ตรงกันกับที่ครูเล่นสอนไปเมื่อกี้งั้นเดี๋ยววันนี้ครูเล่นสรุปให้นักเรียนฟังนิดนึงครับครูเล่นสอนเรื่องอะไรไปบ้างนะเออเป็นรูปแบบความสัมพันธ์ที่ลดลงแบบทีละสองกับทีละห้าครูเล่นสอนสองตัวนะครับทีละสองกับทีละห้านะซึ่งมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ครูเน่นบอกไปแล้วก็คือลดลงทีละหนึ่งร้อยซึ่งนักเรียนค่อยมาเรียนกับครูเน่นในครั้งหน้านั่นเองครับโอเคงั้นทบทวนนิดนึงว่าถ้ามาลดลงทีละห้านักเรียนก็จะต้องนับลดจากเจ้าจำนวนที่ทราบค่าเนี่ยไปอีกห้านั่นเองและเมื่อเรียนได้จำนวนนั้นมาแล้วอย่าลืมตรวจสอบคำตอบด้วยครับกับจำนวนถัดไปแบบนี้เลย เช่นนักเรียนได้ว่าเจ้าตัวนี้คือหนึ่งร้อยหกสิบเก้านักเรียนต้องตรวจสอบด้วยว่าลำดับถัดไปมันลดลงทีละห้าเนี่ยมันจะต้องเหลือหนึ่งร้อยหกสิบสี่ซึ่งถูกต้องหรือเปล่าถ้าถูกต้องนักเรียนก็มั่นใจได้แล้วครับว่าสิ่งที่นักเรียนทำมาเป็นไงถูกนั่นเองโอเคเนาะไม่ได้ยาก งั้นวันนี้ครูสอนไปสองรูปแบบก่อนนะครับ อ่าดังนั้นนักเรียนอาจจะไปฝึกทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมได้นะครับนักเรียนโอเคนะหรือข้อไหนที่ครูเรียนยังไม่ได้สอนนักเรียนสามารถไปดูมาล่วงหน้าได้เลยครับโดยใช้ควบคู่กับหนังสือของอักษรคณิตศาสตร์ป สอง เล่มหนึ่งนั่นเองครับงั้นเดี๋ยวครูเน่นขอไปเตรียมสอนในคาบหน้าก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education